เจาะลูกหนังพาไปดูโปรแกรมฟุตบอลคืนวันจันทร์ก็ค่อนข้างจะเหงานิดนึงนะครับเนื่องจากว่าลีกใหญ่จะมีลงเตะหลักๆแค่ลีกเดียวคู่เดียวเท่านั้นครับที่สเปนครับลาลีกานัดที่สิบเอ็ดของฤดูกาลคู่ปิดท้ายสัปดาห์นี้ ก็จะลงสนามรอบดึกครับตีสามที่ยุโรปมีการปรับเวลาดึกขึ้นหนึ่งชั่วโมงครับสำหรับคอบอลบ้านเรามายอร์ก้าครับปีนี้ออกสตาร์ทฤดูกาลดีครับล่าสุดอยู่อันดับเจ็ดของตารางเปิดบ้านเจอแอตเลติกบิลเบาผลงานเท่าๆกันเลยครับแอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับหกของตารางทั้งสองทีมเก็บมาได้สิบเจ็ดแต้มเท่ากันหลังผ่านไปสิบเกมผลต่างประตูตอนนี้ทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาดีกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านมายอร์ก้านั้นผลงานห้านัดหลังในลีกถือว่าในช่วงฟอร์มขาขึ้นเลยทีเดียวครับชนะไปถึงสี่เกมหลุดแพ้แค่นัดเดียวครับในเกมเยือนเอสปันยอลฟอร์มนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดเอาชนะราโยบาเยกาโนไปได้บุดบิด หนึ่งศูนย์ ครับสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับหลักๆจะขาดแค่ทาคุมะโอซาโนะครับตัวรุกชาวญี่ปุ่นแค่รายเดียวเท่านั้นเองครับตำแหน่งสำคัญสำคัญครับแผงหลังก็จะมีคู่เซนเตอร์เป็นมาตินวันเยนจับคู่กับอันโตนิโอไรโยด้านกลางใช้สมูคอสตาครับมานูมอลาเนสแล้วก็ตัวรุกมีทั้งตัวเก๋าอย่างเซจิดาแดครับดานิโรดริเกสโรเบิร์ตนาบาโรและหน้าเป้าจะเป็นเบดัตมูริกี้ส่วนฝั่งของแอตเลติกบิลเบาก็ขึ้นชื่อเรื่องเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับสิบนัดหลังจากทุกรายการหลุดแพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองล่าสุดเพิ่งไปเล่นเมื่อวันพฤหัสที่แล้วครับในถ้วยยูโรปาลีกเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียปรากไปได้บุดบิด หนึ่งศูนย์ สภาพทีมโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีครับหลักๆก็ขาดแค่ประตูมือหนึ่งที่เจ็บมานานแล้วอย่างอูไนซิมอนแค่นั้นเองครับแผงหลังจะมีพวกแดนนี่บีเบียนกับไอตอร์ปาเรเดสเป็นคู่เซนเตอร์นะครับแบ็กสองข้างเป็นออสการ์เดมากอสกับยูริเบชิเช่แผงกลางใช้อีโก้การาเรต้าครับจับคู่กับอเล็กซ์เบเรนเกแล้วก็ตัวรุกสองพี่น้องนิโก้กับอิยากิวิลเลียมจะลงตัวจริงนะครับหน้าเป้าใช้เป็นกอก้าโกรูเซต้าก็โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นเกมสูสีมากอย่างไรก็ดีคู่นี้มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านมายอร์ก้าได้เปรียบในเรื่องของสภาพความฟิตนะครับเนื่องจากว่ากลางสัปดาห์ไม่ได้มีโปรแกรมลงเล่นแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือเกมรับของพวกเขาเล่นได้เหนียวแน่นมากๆครับสิบนัดในลีกเสียแค่แปดประตูเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าจากจุดความได้เปรียบทั้งความฟิตมากกว่าเกมรับเหนียวกว่าบวกเล่นในบ้านด้วยมายอร์ก้าดีพอที่จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วก็มีลุ้นเก็บชัยชนะได้มากกว่าครับ